Tanuki-bayashi วงดนตรีทานุกิ ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ผู้คนที่อาศัยอยู่ในย่านฮนโจ หรือผู้ที่ต้องสัญจรผ่านไปมาในยามวิกาล จะได้ยินเสียงดนตรีฮายาชิดังแว่วมา เป็นเสียงขลุ่ยและเสียงกลองไทโกะที่สนุกสนาน ราวกับว่ามีขบวนแห่หรืองานเทศกาลจัดขึ้นอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่ไกลนัก เมื่อผู้คนได้ยินเสียงนั้น พวกเขาก็จะรู้สึกประหลาดใจว่ามีงานเทศกาลอะไรในยามค่ำคืนเช่นนี้ และด้วยความอยากรู้อยากเห็น หรือคิดว่าจะไปร่วมสนุก พวกเขาจึงพยายามเดินตามเสียงดนตรีนั้นไป แต่ไม่ว่าจะเดินไปไกลแค่ไหน เสียงดนตรีนั้นก็จะดูเหมือนอยู่แค่ตรงหัวมุมถนนถัดไปเสมอ เมื่อพวกเขาเลี้ยวไปตามเสียง เสียงก็จะย้ายไปดังอีกทางหนึ่ง และเมื่อเดินตามไปจนถึงจุดที่คิดว่าเป็นต้นตอของเสียง ทันใดนั้นเอง เสียงดนตรีทั้งหมดก็จะหยุดลงกะทันหัน ณ ที่แห่งนั้น ไม่มีทั้งขบวนแห่ ไม่มีทั้งนักดนตรี ไม่มีแม้แต่ผู้คน มีเพียงความมืดและความเงียบงันที่ว่างเปล่า ชาวบ้านในยุคเอโดะเชื่อกันว่านี่คือฝีมือการเล่นตลกของทานุกิ ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องการแปลงกายและหลอกลวงมนุษย์ พวกมันจะใช้ท้องป่องๆ ของมันตีเป็นเสียงกลอง ป้องๆ เพื่อหลอกให้คนเดินหลงทางในความมืด